สวยครับ สวยครับ นี่ชุดนี้ครับ โอ้โห น้ำเต้าครับ คูณ3ครับ ได้มาอีก 7,300 ครับผม กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว pg slot กันไว้ด้วยนะครับ วันนี้เฮียเมากลับมาแล้วนะครับ มากับเกมน้ำเต้าปูปลานะครับ วันนี้มารับชมนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีทุน 200 นะครับวันนี้นะ ก็เดี๋ยว auto ก่อน 10 ไม้ครับไป มาดูครับ โอ้ชุดแรกมาแล้วครับ 123 ครับก่อนครับ 123 ครับ มาชุดนี้รวมฮิตครับ อู้ปลาเต็มจอครับ สวยเลยครับช็อตนี้นะ ถ้าเป็น bet 200นะครับ แต่เป็นหมื่นแน่นอนนะครับ ชุดปลาเต็มจอแบบเมื่อกี้นะครับ 680 เข้ามาครับ auto ครบ10ไม้ก่อนครับ อ้าว สวยเขียวตามมาอีกครับ โอ้โห มาดีจริง มาดีจริงครับ 101 บาทครับ ไม้ละ50บ้างครับไป เข้าไปครับ สวยครับ โอ้ยเขียวมาครับ โอ้โหนึกว่าได้ต่อไก่นะเมื่อกี้นะ เขียวเต็มจอครับ คูณ3ครับ ได้มันเท่าไหร่ช็อตนี้มาดูกันครับ 7,230 ครับ โอ้โห มาดีอีกแล้วครับ ท่านครับ ไม้ละ200แล้วกันครับ เอาเข้ามาครับ กุ้งต่อมาครับ โอ้เขียวลึกครับ สวยครับ ชุดนี้ครับ ได้มาเท่าไหร่ เข้ามี 6,880 ครับ ชุดนี้ครับ ยอดเยี่ยมครับ หมาย250ครับต่อ สวยครับ สวยครับ นี่ชุดนี้ครับ โอ้โห น้ำเต้าครับ คูณ3ครับ ได้มาอีก 7,300 ครับผม เอาละครับ ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจด้วยนะครับ ผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมาเฮียมีรางวัลให้นะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับ ช่องเฮียปุ๊สาธุ99ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมมันๆนะครับ จากเฮียเมานะครับ วันนี้นะครับเฮียเมาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ